สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ ปลาส้มก้อยกุ้ง ปลาส้มตำแจ่วกุ้ง อ่า ปิ้งเนื้อโคขุนค่ะ ปลี หัวปลีค่ะ กินกับก้อยกุ้งแซ่บหลาย หัวปลีกินกับก้อยกุ้ง อืม บักแข้ง มีแต่ผักบ้านบ้าน ผักติ้ว ต้นกระชายอ่อน อืม อื้อหือ แซ่บ ผักกาดหญ้า อืม ผักกาดหญ้าจะออกส้มส้ม หน่อข่า จักคำอีกดู คุยเลยค่ะ อืม ผักแพรว ตำใส่บักกอก อืม ที่หนึ่งแปดเทื่อ บักเขือ มีแต่ผักบ้านบ้าน ปลาส้มที่แซ่บที่สุด ปลาส้มอำเภอศรีสงคราม อืม อืม กินบ่มีออก ตำใส่บักกอก ใส่ช่องฟรีซ ข่าอ่อน แซ่บ กระชายอ่อนแซ่บแซ่บ กินกับซุปหน่อไม้แฮ่งแซ่บ เข้ากันดีคักค่ะ อืม ผักติ้วมื้อนี้ โอ้ย อืม กุ้งฝอย หอม อืม <coughs> กุ้งบ่ฝอยเฮ็ดก็ได้ค่ะ คล้ายคล้ายลาบกุ้ง สามกล่องห้าสิบบาท ไปซื้อค่ำแหน่ก็ สามกล่องสี่สิบบาท เขาไปอันนั้นมา ไปใส่เขาเอิ้นหยัง ดักกุ้งเอิ้นบ่ถูกดอก ใส่ขวดหั้นน่ะ พอค่ำมาแหน่อีกจักหน่อย สี่กล่องห้าสิบบาท สี่สิบบาท ได้บักหลาย ผักติ้ว อืม แซ่บ อืม กระชายเขาเอามานำโคก เสื้อก็สิใส่ตัวเก่าตัวเก่านี่ล่ะวนไปแล้วเวียนมาเวียนมาแล้ววนไป บ่ได้ซีเรียสในการต้องว่ามื้อนี้ใส่อันนั้นมื้อนั้นใส่อันนี้บ่ค่ะ ซักอันใดได้ร้อนหลาย ซักอันใดตากอยู่ก็ฮ้าวมาใส่เลย <laughs> บ่ได้อันนั้น ไม่ได้ อั่น ลองมาคิดว่า จะใส่อิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ อบเนื้อโคขุน อืม แซ่บอยู่เดะล่ะ อืม อืม บ่ได้ทอด อบเอา อบใส่หม้อ หม้อไร้น้ำมันหั้นนะ แซ่บแซ่บ บ่ต้องมีกระเด็นกระดอน อืม อืม ใส่หัวข่าอ่อน อืม แซ่บแซ่บเด้อ ตำ ทำเหมือนลาบนี่แหละค่ะ ใส่บักพริกดิบ ผสมบักพริกแห้ง ใส่กระเทียม ใส่หัวข่าอ่อน อืม แซ่บ เสร็จแล้วผู้ใดบ่อยากกินดิบดิบก็เอาไปคั่วไปหมกก็ได้ อืม อืม คัก เมืองนอกก็สิมีบ่คะค่ะ กุ้งเต้นนี่สิมีอยู่เดะเนาะ เห็นอยู่แหม เห็นเพิ่นไปหากันอยู่ ผักกาดหญ้า อื้อ อื้อ มันเป็นหนามต้องระวังเด้อค่ะ ปลาก็แซบแซบปลาส้ม คัก มีเด้อ เจ้าคือใส่แต่ตัวเก่าแต่เสือเด้อ ก็สร้าง <laughs> ซักได้ใส่โลดค่ะ บ่ได้มาพิถีพิถันว่า โอ๊ย วันนี้ใส่อันนั้นใส่นั้นใส่อันนี้ บ่บ่บ่ ใส่เลย นึ่งข้าวร้อนร้อน อื้อ ใส่บักกอก บ่ใส่บักกอกก็ใส่บักขามเปียกก็แซ่บ แต่ใส่บักนาวมันบ่อันนั้นเด้อ อีหลีอะ ถ้าตำแจ่วกุ้งหรือ อั่น ลาบเหนียวกุ้ง ใส่บักนาวมันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันสิเป็นส้มแป่นแล่น มันสิบ่ส้มนัวเดะ อาหารแต่ละอย่างมันสิมีบทบาทการใส่ของมันอยู่เด้อค่ะ อืม ใส่แต่ใส่เกลือจักหน่อยกับปลาแดกแค่นั้นล่ะจบเลย น้ำปลาบ่ต้องใส่ดอก อาหารลาวลาวบ้านเราน่ะ แม่นหนูเดะ จุ๋ยบ่ใส่เลย ใส่แต่ อั่น เกลือ ปลาแดก แกงหน่อไม้มื้อนี้ ใส่เกลือเลย แบบว่ามันสิ อั่น นัวกัน ขออนุญาตคาแข้ว อืม แข้วเราดอก อื้อหือ เข้ากันดีหลายกับผักแพรวนี่เข้ากันดีดี หอยใส่บักขามเปียก ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยหอมหอม แซ่บ ลองเบิ่ง ถ้าใส่บักนาวมันสิเป็นส้ม แปดแลดหั้นนะ มันสิมีเอกลักษณ์ของแต่ละอย่างอยู่ดอกค่ะ อาหารอีสานนี่ แต่ภาคอื่นไม่รู้นะคะ เพราะว่ารู้จักแต่อัน ไม่ใช่ว่าไม่รู้หรอก หมายถึงว่าความชำนาญ อืม หมายถึงว่า เทคนิคอาหารแต่ละอย่างมันบ่คือกันนะ อืม แม้แต่บักพริกที่ใส่ก็ยังไม่เหมือนเลย อืม เอาบักพริกอัน พริกอิหยัง พริกบ้านเราน่ะใส่ บ่แม่นบักพริกอัน ฮอต บักพริกอันนั้นเดะ ใส่บักพริกตำบักหุ่งน่ะ บ่ได้เดะ มันแนวกินมันบ่คือกันเดะ อืม บักพริกเครือหั้นน่ะ แซ่บ บักพริกเฮ็ดแนวกินน่ะ มันสิ มันสิมี เนาะค่ะเนาะ มันสิว่า โอ๊ย รู้แล้วอย่ามาเว้า ว่าเดะ <laughs> มีคือกัน อืม บอกผู้บ่รู้ โสเหล่กับผู้บ่รู้ คุยกับคนที่ไม่รู้เนาะ มันเป็นการแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันเนี่ยแหละ มันสิว่า เอ้า เจ้าเฮ็ดคือข้อย ข้อยเฮ็ดคือเจ้าอยู่เดะ แม่นบ่ สิเป็นจั่งซั้น อืม <laughs> แนวมันเข้ากันอีกเด้อนี่ก้อยกุ้ง ตำแจ่วกุ้งเขาบ่ได้เอิ้นก้อยเดะนี่ แจ่วกุ้งเดะ ยอดบักกอก บ่ได้ไปหาค่ำ ตลาดก็บ่มีก็เลยได้ผักติ้ว เข้ากันที่หนึ่งคือกันค่ะ กับบักเขือคืนเหลือง บักเขือเหลืองคืนน่ะ หืม เลยอะ แซ่บ ปลาก็เลิศที่หนึ่งที่หนึ่ง ปลาส้ม ส้มพอดีอ่อยหอย จั่งซี้ล่ะเขาค่อยเอิ้นว่าดึงหูบ่ออก หมกฮวกก็อยาก สิไปหามากินอยู่ ปลีนี่ก็ผัดไทยก็ที่หนึ่งคือกันเดะค่ะเนี่ย กับผักแป้นเนาะ กุ้ยช่าย ข้าว อื้อ อ่อนดีดี กินข้าวอ่อนนี่มันกินแซ่บกินนัวอีหลีเดะ กินแบบ บ่อยากออกพู้นเดะค่ะ <laughs> อร่อยเลยแหละเนี่ย ไม่ใช่ลูกชิ้น บักกอก หอมข่า หอมข่าในนี่ล่ะ อืม แต่ก่อนก็กินบ่เป็นดอก พอมันกินไปกินมาทรงแซ่บ บักแข้งก็อ่อนอ่อน พอพอแล้วบ่ มันกินคักกินแหน่แท้ กินโพดกินเหลือ แซ่บแรง กินข้าวบ้านบ้านเราเนี่ย กินแบบนี้กินทุกมื้อก็ได้ ใส่ใบตองมาก็ทรงหรูเลิศอยู่เดะเนาะ เอาสิพอแล้วล่ะ โอ้ย รีบฟ้ารีบเขา ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆเนาะค่ะ มื้อนี้ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ